ออกพาออกมาแล้วครับผม พาออกมาลงทุ่ง ตัดต้นกล้วยกินหากินหญ้าแพรก เอา ยังไง <laughs> โดนเข้าไปครับ ถอย ถอย <laughs> มุนมุนมุน มุนไปโดนต่อครับ สะดุ้ง ไปไหนมาไปถึงไหนมา ไปถึงไหนมา ไปกลับแล้วอ่ะ <laughs> โดนลากไม้กลับเลย โถทั้ง สายมุ่นครับ <laughs> มุ่นไปโดนลากไม้ ไปหาหญ้าแพรกกินครับ นู่น มีอยู่นู่นครับตัวนึงนู่น นั่นครับบูด้า มา ส่งหมูกระทะครับตัวนู้น อยู่หลังบ้าน ลามไปกินใบเตยเฮี้ยนหมดครับบูด้า <laughs> เดี๋ยวก็ใกล้จะได้อยู่ด้วยกันแล้วครับบูด้ากับชยพล จะ เอาไว้ใกล้ๆกันแล้วครับ ทุกที่ก็ใกล้ครับแต่ยังยังมีคอกกั้นบูด้าเวลาชยพลไป ใกล้ๆบูด้า เดี๋ยวจะปล่อยให้คอเคลียร์กันแล้วครับทีเนี้ยอยู่เป็นเพื่อนกันเลย ได้เล่นได้ออกกำลังครับเช้าๆ อืม อืมอุ้ยอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยบดบดครับบดบด บดเอางาบดครับ ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงครับแต่อยากบดครับ อยากบดอยากแสดงพลัง เอาละครับ วัยสองขวบกว่าเริ่มแสดงพลังแล้วครับ อ่าอ่า ปล่อยปล่อยปล่อยเป็นอิสระครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าวอะไร <laughs> ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ครับ ข้ามมาได้แล้วครับ <laughs> อ่ะลองลองกำลังเดียวครับ ลอง ลองงา ลงงาเขาเรียกลงงา นี่ครับ เจือด เจือด อ่า ลองพลังตัวเองครับ พลังตัวเอง งาแทงดินครับ ภาวนาให้เป็นช้างงานะครับ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับมีการลงงาแล้วครับมีการลงงา นะครับ ถ้าอาการแบบนี้ เราก็มีหวังนะครับ มีหวังว่าจะได้ช้างงา น่าจะออกเป็นงานะครับ ดูจาก ดูจากลักษณะ ที่เขาลงงานะครับ เดานะครับไม่ได้มีความรู้ครับเดาล้วนๆ แต่ถ้างาออกก็เป็นอย่างที่ใจเราหวังครับ ก็ก็ ก็โอเคครับ แต่เราแคร์กับเรื่องที่นิสัยมากกว่าครับขอให้นิสัยดีแล้วก็ ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคในช้างเล็กไปให้ได้นะครับ ความหวังสูงสุดของเราก็คือ ให้ผ่าน โลกในช้างเล็กไปให้ได้ครับ ขออย่าได้เกิด นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องนิสัยครับ งาเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ <laughs> ไงลูก ฮะชายเป็นไง เป็นไง ดมพ่ออีกเดี๋ยวโทรศัพท์พ่อหล่นอีก เดี๋ยวโทรศัพท์พ่อหล่นอีก ใช่ เผื่อพ่อเดี๋ยวโทรศัพท์พ่อหล่นอีก ทีเนี้ย หมดกัน หมดกันหมดจริง ไม่มีโทรศัพท์แล้ว คันแหละ เฝือไหม หายดักดำ ดักดำถอยมาไหม ถอยมาไหมแฮะ แฮะ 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 แฮะแฮะแฮะถอยแล้วชำเลืองครับ ถอยแล้วชำเลือง ไง ไงลูก ไง มุ่นครับแกมุ่นเก่ง แกชอบมุ่นใส่ครับ อืม อืมดูทำดูทำดูทำ ดูทำดูทำ ถอยมาไหม ให้พ่อขี่ไง ให้พ่อขี่ไง ให้ขี่ป่ะ ให้ขี่ป่ะ ให้พ่อขี่ป่ะ ให้พ่อขี่ป่ะ ฮะ ให้พ่อขี่ป่ะ ใช่ อืม ให้ขี่ไหม ให้ขี่ไหม หืม ให้ขี่ไหม เดี๋ยว คลิปนี้ ผมขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามถูกใจให้ด้วยนะครับผม ไอ้หนูสวัสดีที่ลูก สวัสดีครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับ